ออกดอกสวยมากค่ะ โอ้ <laughs> เสียงนก ดูดูดูลูกกระรอกค่ะ ตัวเล็กๆนะนะนะ ตัวเล็กมาก เล็กที่สุดที่เคยเห็นมาค่ะ นั่น นั่นนั่นนั่น เล็กมากเลยเนี่ยนะ จะมีตัวแม่เขาอยู่ด้วย เนี่ยตัวลูก เพิ่งหัดเดินหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ เล็กมากเลยค่ะ นั่น นั่น อืม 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 เล็กมากค่ะ เฮ้ยนั่นๆเดินลงมาเดินลงมา อืม อืม แต่ถ้าไม่มีนกคุณยายก็จะโยนอาหารให้เขานั่นน่ะนั่นนั่น นั่นน่ะได้กินแล้วนั่น โอ้ยดูค่ะ เล็กมากเลยอ่ะ วิน่าสงสารเนาะ เออ เนี่ยคุณยายขึ้นไปข้างบนนี่ได้กินแค่เอาไว้ข้างล่างนะไม่ได้กิน นก อันนั้นหลบลงไปข้างนั้นแหละ เนี่ยตัวแม่มาเนี่ย เนี่ย ตัวแม่ เฮ้ยเก่ง กล้าลงมา เนี่ยบางตัวจะวิ่งเลยนะคะถ้าเล็กขนาดนี้นะ นี่ไม่วิ่งเลยอ่ะไม่หนีเอ้าหลบหลบหลบ หลบหลบหลบตบตัวแม่ โอ้ยโอ้ยนั่น เล็กมากเลยค่ะ มือคุณยายก็ไม่นิ่งนะมือถือร่ม อยากเห็น ตัวนี้ยังไม่เคยเห็นเลยค่ะเพิ่งลงมาเลยค่ะ โอ้ยมือ เอาสองตัวตรงนั้นอะ เดี๋ยวจะให้ตัวเล็กอีกเขาจะกลัวไหม มองแล้ว มองมาหาคุณยายแล้ว หาอาหารหาอาหาร มองแล้วค่ะมองแล้ว แต่คุณยายเอาไว้ใน ตรงรูอ่ะ พงต้นไม้อ่ะ เสียงคนเดินมา ไต่ลงมาแล้วค่ะ จะเห็นขนมไหมเขาจะได้กินขนม นั่นน่ะตัวใหญ่เห็นก่อนนั่น เนี่ยตัวเล็กนะได้กินแล้ว ได้กินแล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยไปแล้ว อืม สองตัว นั่นนะ ดุกดิกดุกดิก กลัวไม่เท่าตัวเล็กเลย ตัวเล็กเก่งกว่า ดู เสียงก่อสร้างดังมาถึงนี่เลย ดูกระรอกตัวน้อยกำลังมาอีกค่ะ โอ้โอ้มืดมืด <laughs> นี่เนี่ยตัวใหญ่ ตัวใหญ่ยังกินหมดแล้ว นะ นั่นคุณยายเอาไว้ตรงนั้นนะคะ แย่งกินหมดเลย ตัวเล็กลงมาหมดแล้ว เนี่ย ตัวใหญ่มาก่อนอีกแล้ว ตัวใหญ่เจอแล้วตัวใหญ่กินจนอ้วน ไหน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 ตัวเล็กกำลังมาอีกตัวเล็กกำลังมาอีก นั่นนั่นนั่น อืม เอาตัวใหญ่มาอีก เออตัวใหญ่กินหมดแล้วมาเอาอีกแล้ว ตัวเล็กเห็นแต่หาง เอาเอาเจอกันนะเจอกันนะ เจอกันนะ ตัวเล็กตัวเล็กเปลี่ยนกันกินนะคะ ตัวใหญ่ไปตัวเล็กมานั่นนะ นั่นนะ <laughs> ลงไปในรูเลย ในโพรงเลยค่ะ นั่นได้ขนมมานั่น อืมตัวนี้ <laughs> เออเปลี่ยนกันจริงๆเนาะ แอบแอบอยู่ทางนี้ค่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ย อืม ตัวผอมผอมทั้งตัวเล็ก นั่นนั่นนั่นหนีอีกแล้ว ตัวใหญ่มาแล้วก็วิ่งหนีเลยค่ะ ไหนล่ะไหนล่ะ นี่ โอ้เขากลัว เล็กเกินไป ตัวอ้วนเนี่ยตัวอ้วนเนี่ย ตัวอ้วนแย่งอาหาร ตัวอ้วนแย่งอาหาร อืม เขาก็อยู่ เขาก็อยู่ให้คุณยายเก็บภาพอยู่เขาไม่วิ่งหนีตัวเล็กๆนะ อีกตัวหนึ่งมาเนี่ย เนี่ยอ๋ออ๋ออ๋อ สงสัยตัวแม่เนาะนี่เนาะ เนี่ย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 นั่น นั่น นั่น เอ๊ะแต่ทำไมตัวเล็กกลัวเนี่ยตัวเล็กกลัว เออ <laughs> เข้าไปในโพรงหมดเลยมั้งเดี๋ยวจะให้เขาอีก เดี๋ยวจะเออยังไม่หมด อ่ายังไม่หมดค่ะ นั่นนั่น นั่นนั่นตัวเล็ก ตัวใหญ่แย่งไปหมดเลย อ๋อเร็ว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  เหลือไหมเหลือไหมดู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  เหลือเปล่า โอ้ดูดีดีดูดีดีหมดแล้วเหรอ ตัวใหญ่ไปกินหมดแล้วเหรอ โอ้ เดี๋ยวจะให้เขาอีกค่ะ โอ้ตัวเล็กมาก เออ อุ้ยลงไปในรู <laughs> ในโพรงนั่น ได้ขึ้นมาไหมได้นั่นไง นั่นไง อืมอืมอิ่มแล้วเหรอ ไม่อิ่มแล้วเหรอ อืมจะไปแล้วเหรอ อืมตัวเล็กมากเลยค่ะ นั่นตัวแม่ตัวแม่นะ กระดึบกระดึบมานะ อืม ลงไปตรงนี้อีกสังเกตอาหาร แล้วจะให้เขาอีก โอ้โห ย้อนแสงมากเลยค่ะ ลงมาแล้ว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  นั่น นั่นได้กินแล้ว เอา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 หมุนหมุน หมุนหมุนหมุน เอาเอาเอา เอาขึ้นไปละ แอบแล้วทีนี้แอบแล้วแอบแล้วแอบแล้ว อ๋ออ๋อนก <laughs> คุณยายพามาชมดอกไม้ค่ะวันนี้ อันนี้คือแปลง บานชื่นนะคะ สีชมพูค่ะ สีชมพู กำลังออกดอกเยอะเลยค่ะ แปลงนี้ สวยมากเลยค่ะ ย้อนแสงหรือเปล่าก็ไม่รู้ วันนี้คนก็ไม่ค่อยเยอะนะคะ เพราะว่าวันนี้ คือปิดงานนะคะ แต่คนที่เข้ามาก็เข้ามาอยู่ แต่ไม่ค่อยเยอะเหมือนวันงานนะคะ แต่ดอกไม้ก็ยังสวย ยังสวยงามค่ะ ก็จะบานไปเรื่อยๆ ดอกไม้อะดอกไม้จะเริ่มบานไปเรื่อยๆ จะสวยเหมือนเดิมนะคะ ดอกไม้ คุณยายก็จะไปเก็บภาพ โซนที่ยังไม่ได้ไปนะคะ ไปเรื่อยๆค่ะ เพราะคุณยายมาประจำ จะพาชมไปเรื่อยๆแปลงนี้สวยค่ะ คุณยายก็เลยเก็บภาพก่อน เออมีมดมีแมลง เต็มเลย แมลงบิน เดี๋ยวต่อไปก็จะมีกิ้งก่ามาลอยกินแมลง ไปค่ะ ไปดูโซนอื่นกัน ไปดูหลายๆโซน <laughs> กลุ่มนี้นะโอ้โหสีชมพูสดเลย ดอกแน่นเลยค่ะ หอมหอม หอมดอกไม้ นกก็จะร้องตลอด อยู่ตัวเดียวค่ะ อยู่ตัวเดียวจริงๆวันนี้ โอเคค่ะ คุณยายขอเก็บภาพบรรยากาศไว้แค่นี้ก่อนค่ะ เก็บภาพกระรอกกระแต <laughs> ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชม ขอบคุณทุกกำลังใจค่ะ ฝากกดไลค์กดเลิฟให้คุณยายด้วยค่ะ คุณยายกับหลานๆ เจ อาร์ ค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ ขอบคุณทุกกำลังใจ ขอบคุณทุกท่านค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบายค่ะ คุณยายจะตามไปค่ะ โอเค บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ